สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่แนวหน้าออนไลน์ในช่วงของแนวหน้าท่องโลก EP นี้กับคุณทะเกิงสมทรัพย์ สวัสดีค่ะพี่ทะเกิง
สวัสดีครับ
วันนี้ว่าด้วยเรื่อง
ไทยสไตล์
ไทยสไตล์
บุก อินเตอร์
Go Inter
บุกอินเตอร์
อ่า
เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้ก็มีเรื่องราวของการนำลายไทยใช่ไหมเข้ามาใส่ในชุดเสื้อผ้าที่จะไปโอลิมปิกที่ปารีสนะฮะแล้วก็มีการดีเบตกันนะฮะแล้วก็ถกเถียงกันเยอะนะผมก็มามองว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เมื่อย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยก็เลยอยากจะนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังหลายท่านอาจจะทราบแล้วบางท่านอาจจะยังไม่ทราบคนรุ่นใหม่อาจจะยังไม่รู้แต่เร็วๆนี้รู้สึกว่าจะเคยมีกระแสที่นำเอา
อืม
ภาพของ สมเด็จพระพันปีหลวงนะฮะ
ค่ะ
สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ในสมัยที่ท่าน
ใน TikTok ใช่ไหมคะอืม
ยังสาวนะใช้คำนี้ก็แล้วกันเนี่ยคือฮามากใช่ไหม
ค่ะ ตามเสด็จ พระเจ้าอยู่หัวไปในต่างประเทศเอ่ยไปในจังหวัดต่างๆเอ่ยเราจะได้เห็น
ใช่
เครื่องทรงของพระองค์
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า รองเท้ากระเป๋า
อ่า
พัด หรือเครื่องการแต่งหน้าหรือเครื่องประดับ
ครับ
หรือท่าที่ท่านเดินหรือท่าที่ท่านปรบมืออืม
ครับ คือ เรื่องมันเป็นอย่างนี้คุณ อัญชลีผมเนี่ยตอนที่เราเคยทำทริปตามรอยพระเจ้าอยู่หัวที่โลซานเนี่ยนะ
ค่ะ
ร้านเสื้อผ้าที่พระองค์เคยใช้เนี่ยสมัยที่ท่านประทับอยู่ที่โลซานเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเปิดดำเนินกิจการอยู่
อ๋อ
แต่ถ้าพอพูดถึงเฉพาะเรื่องของ สมเด็จพระราชินีกับ ผ้าไทยเนี่ยมันต้องย้อนไปตรงที่ท่านมีบันทึกเอาไว้นะในหนังสือที่มีชื่อว่าการเสด็จนะการเสด็จ ตาม ในหลวงเนี่ยอย่างเป็นทางราชการเนี่ยท่านบันทึกเอาไว้เมื่อปี
ค่ะ
2511 ท่านบอกเลยว่า ตอนที่ท่านเสด็จกลับประเทศไทยกับพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี 2495 เนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ท่านมีอายุอยู่ประมาณสัก ท่านพระชนมายุของท่านเนี่ยยังไม่มาก แต่พอกลับมาเมืองไทยแล้วเนี่ยนะฮะ กว่าจะได้ไปเมืองนอกอีกเนี่ยก็ต้องปี 2502 เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
อืม
มีพระราชปณิธานว่าจะไม่เสด็จไปต่างประเทศ ถ้าไม่จำเป็น ทีเนี้ย ท่านพอท่านกลับมาเนี่ยกว่าจะได้เดินทางอีกทีเนี่ย สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์เนี่ยอายุเกือบ 28 แล้วนะ
ค่ะ
ที่จะไปเมืองนอกอีกรอบหนึ่งคือปี 2502 พอปี
ค่ะ
2503 เนี่ย รัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ มีนโยบายมีอยากจะ ทูลเชิญทั้งคิงและควีนของเราเนี่ยออกไปเชื่อมสัมพันธ์กับต่างประเทศก็คือไปทั้งสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรป ทั้งหมด 15-16 ประเทศใช้เวลาเนี่ยร่วม 7-8 เดือนเลยนะ เพราะนั้นเนี่ย สมเด็จพระราชินีก็มานั่งดูว่าไปนานขนาดนั้นเนี่ยเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเครื่องแต่งกาย
ค่ะ
เพราะเวลาไปงานเนี่ยทั้งในหลวงและราชินีจะต้องไปงานเลี้ยงไปพบปะผู้นำ สำคัญสำคัญของโลก
อืมอืม
แล้วก็ไปพบเนี่ยคือต้องไปที่ทำเนียบเขาด้วยมีงานเลี้ยงตามโรงแรมตามรัฐสภา
ค่ะ
แล้วไปวาติกันก็ไปคือพูดง่ายว่าผู้นำระดับโลกเนี่ยทั้งสองพระองค์เนี่ย
อืมอืม
จะต้องไปหมดเลย แล้วรัฐบาลในสมัยนั้นเนี่ย ก็ได้ไป เช่าบ้านอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็คือตำหนักฟอนซาเล่เนี่ยให้ทั้งสองพระองค์แล้วก็ราชโอรสอาธิดาเนี่ยประทับอยู่ที่นั่น 6-7 เดือน แต่อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องเครื่องแต่งกาย
ค่ะ
คือเรื่องเครื่องแต่งกายเนี่ย ในหลวง ท่านก็บอกกับรัฐบาลว่า คือรัฐบาลช่วงนั้นเนี่ยอยากจะเอาดิออร์ เอามาจากปารีสเลยนะ
อืม อืม
เอามาให้ช่วยออกแบบให้กับ สมเด็จพระราชินีเพราะว่าในหลวงเนี่ยท่านทรงเครื่องแบบทหารได้
ค่ะ
คือของผู้ชายของคิงเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ว่าของควีนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเนื่องจากว่า เครื่องทรงของควีนของผู้นำของภริยาของ First Lady ในต่างประเทศในยุคนั้นเนี่ย เวลาที่ไปงานไหนเขาจะกำหนดมาเลย คือมันจะมีกำหนดการมาเลยว่าให้แต่งชุดแบบนี้
อืม
ให้ใส่ชุดอย่างนี้งานนี้ต้องสวมหมวกงานนี้ต้องสวมถุงมือ งานนี้ต้องเป็นแบบนี้เขาจะกำหนดมาเพราะฉะนั้นเนี่ย สมเด็จพระราชินีก็ต้องนำมาดูว่าจะเตรียมการยังไง ท่านก็สรุปว่าที่เป็นชุดไทยเนี่ยไม่มีปัญหา ใช้ช่างฝีมือชาวไทยได้ คุณอุไรลือบำรุงใครต่อใครเนี่ย
อื
เป็นช่างฝีมือชาวไทยได้แต่ปัญหาก็คือชุดสากล
ม
ชุดสากลเนี่ยท่านบอกว่าช่างไทยเนี่ยยังไม่ชำนาญและพวกเราก็ยังไม่มีความรู้ว่า
อืม
เมื่อไปต่างประเทศแล้ว ชุดต่างๆที่เขากำหนดมาที่เป็นที่นิยมในสมัยนั้นเนี่ย เราไม่มีความชำนาญ รัฐบาลก็จะเอาดีออมา พระเจ้าอยู่หัวก็บอกว่าไม่เป็นไรเรื่องนี้จะจัดการเอง นี้คุณอุไรลือบำรุงเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้มันมีช่างดีไซเนอร์ของฝรั่งเศสเนี่ย มาอยู่ที่กรุงเทพพอดีในปี 2502 ก็คือเปียร์บาแมง
โอ๊ย
เปียร์บาแมงเนี่ยมากรุงเทพพอดี
อ
ในปีนั้น
ืม
ก็เลย ก็ปะเหมาะเลยก็คือว่าก็เชิญเปียร์บาแบงเนี่ยมาพบ สมเด็จพระราชินี
คงอยู่โอเรียนเต็ลกับจิมทอมสันน่ะ
แล้วก็เขาก็อยู่กับจิมทอมสันทีนี้ก็มีการคุยกันแล้วก็แบ่งงานกันตรงที่ว่า
ค่ะ
สมเด็จพระราชินีเนี่ยท่านก็ดำเนินการอย่างนี้หนึ่ง ท่านเชิญ เอกอัครราชทูต ภริยาทูตประเทศต่างๆมาให้ความเห็นก่อนมา ขอความรู้ก่อนว่า เมื่อเวลาไปต่างประเทศเนี่ยจะแต่งตัวอย่างไง นะท่านก็รีเสิร์ชของท่านนะ ภริยาทูตภริยาท่านทูตต่างๆเนี่ยทั้งไทยทั้งต่างประเทศก็บอกว่า ก็เล่าสู่กันฟังแต่ทุกคนขีดเส้นใต้เลยว่าการเป็นทูตการเป็นภริยาทูตไปต่างประเทศ มันไม่สำคัญเลยแต่ว่าพระองค์เนี่ยไปในฐานะตัวแทนของผู้หญิงไทย
อืม
แล้วก็ไปในฐานะ First Lady ของไทยเป็นสมเด็จพระราชินีเพราะนั้นเนี่ยการแต่งกายเนี่ยมันจะไม่เหมือนทูตไม่เหมือนภริยาทูต
ค่ะ
คือเป็นตัวแทนผู้หญิงไทยนะ
ค่ะ
สอง ท่านก็ ไปค้นภาพ ของพระมเหสี ของรัชกาล ในอดีต ว่า พระมเหสีต่างๆเนี่ย แต่งกายอย่างไร ทั้งอยู่ในประเทศทั้งเวลาไปต่างประเทศ ก็ไปค้นมาหมดเลย นะค้นมาว่ามีเสื้อทรงกระบอกมีผ้าซิ่นมีใส่เครื่องแต่งกายท่านก็เอามานั่งดู
อืม
พอดูเสร็จ ก็มาสรุปว่า คนไทยเนี่ย ไม่มีชุดประจำชาติชุดประจำชาติของคนไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตาม1ความสะดวก2ความประหยัด3อากาศ อันนี้คือสมเด็จพระราชินีเนี่ยท่านบันทึกไว้เลยนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงว่าชุดประจำชาติไทยเนี่ยท่านบอกว่า
อืม
เราไม่เหมือนอินเดียที่มีสารี
อืม
ไม่เหมือนญี่ปุ่นที่มีกิโมโน ไม่เหมือนชาวจีนเพราะคนไทยเนี่ยหนึ่งใช้ความสะดวกใช้ความประหยัดและเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศเพราะนั้นเครื่องแต่งกายของเราจะเปลี่ยนไปเรื่อย อันนี้ทำให้เราได้รู้ว่า ในสมัย 60 กว่าปีที่แล้วเนี่ยตอนที่ควีนสิริกิติ์ท่านจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย ท่านได้ส่งงานแบบนี้ มีการรีเสิร์ชก่อน
อืม
ค้นคว้าก่อนว่าเป็นยังไงเสร็จแล้วก็ ท่านก็ตัดสินใจว่า ใช้สากลกับไทย ไทยต้องผ้าไหมเป็นหลัก นะเพราะนั้น
อืม
ก็ให้เอาผ้าไหมเนี่ย ซึ่งเป็นช่างฝีมือไทยทำงานร่วมกับเปียบาแมง ดีไซน์ออกมา ผสมผสานกันระหว่าง สากล กับไทยนะฮะ ก็กลายเป็นชุด ที่แบบออกไปสร้างความ ฮือฮากับโลกมากนิวยอร์กไทม์นี่บอกเลยว่า สวยงามนะแล้วก็ ปีนั้นเนี่ยพระองค์ก็กลายมาเป็น1 ใน 10 บุคคลที่แต่งตัวงดงามที่สุดในโลก แล้วก็ ขึ้นชื่อการใช้ชุด ไทยผสมผสานกับสากล กลายเป็นผู้หญิงที่อยู่ใน Hall of Fame ของการแต่งกายที่ดีที่สุดในโลกหลายปีนะเพราะนั้นเนี่ย
อืม
และตอนแรกเนี่ย ท่านก็ใช้ผ้าไหมจากจิมทอมสัน แต่ตอนหลังมาเนี่ย เมื่อลงไปทำเรื่องศิลปาชีพ เข้าไปช่วยเรื่องของการผลิตผ้าพื้นเมือง ท่านก็ใช้ผ้าพื้นเมืองจาก ชาวบ้าน ให้เปียบาแมงเนี่ยออกแบบตัดเย็บ
อืม
นึกออกไหมเพราะนั้นเนี่ยการที่จะสร้าง อัตลักษณ์เอาเสื้อผ้าที่และท่านก็เป็นคนบอกให้เปียบาแมงเนี่ย ปักลายไทยนะลง
อืมอืม
ในฉลองพระองค์เอาลายไทยเนี่ยใส่เข้าไป
อืม
คือแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นผ้าไหมอย่างเดียวนึกออกไหม แต่ว่าตอนหลังมาเนี่ยปักลงไปด้วยแล้วเอาลายไทยเนี่ยปักใส่เข้าไปเลย
อืม อืม
และท่านก็ส่งชุดเหล่านั้นเนี่ยออกไปแล้วก็ท่านก็ชงเป็นมีชุดทรงโจงกระเบนบ้างใส่เสื้อบ้างท่านบอกว่ามีคนแนะนำให้ท่านเนี่ยนุ่งผ้าสิ้นเวลาไปต่างประเทศท่านก็บอกว่า
ตื่นตะลึง
นุ่งผ้าสิ้นก็ไม่เท่าไหร่แต่ปัญหาคือว่าเสื้อที่จะใส่กับผ้าสิ้นเนี่ย
อืม
เพราะว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ย อันนี้มันก็จำเป็นนะในแง่ของการที่จะให้มันเหมาะสมให้มันเข้ากับ งานต่างๆเนี่ย ท่านบอกว่ามีบางคนบอกว่าทำไมไปต่างประเทศชอบใส่หมวก ท่านก็บอกอันนี้เป็นเขากำหนดมาในกำหนดการเนี่ยเขาจะกำหนดเลยว่า
อืมอืม
แต่ท่านก็บอกว่าให้สังเกตนะ จะใส่หมวกก็ต่อเมื่อใส่ชุดฝรั่ง
ค่ะ
แต่เมื่อใดที่ใส่ชุดไทยจะไม่ใส่หมวก
อืม
คนก็กลับไปดูก็เป็นอย่างที่ท่านว่า
อืม
คือท่านเนี่ยแม่นตรงที่ว่า เวลาไปต่างประเทศเนี่ยชุดไทย ไทยแบบไหนถ้าไทยจ๋าไทยชัดเจนเลยเนี่ยสวยงามเลยเนี่ยก็คือไทยเลยนะมีผ้าคลุมมีเข็มขัดมีอะไรระบับอะไร
ค่ะ สบายอ่ะเออ
นะ แต่ว่าถ้าผสมผสานท่านก็ต้องมีถุงมืออันนั้น หนึ่งสภาพอากาศด้วยหนาวด้วยนะก็เป็นเรื่องที่
ค่ะ
อยากจะมาเล่าสู่กันฟังสั้นๆนะฮะว่า ช่วงนี้เราพูดถึงเรื่องราวของการนำเอกลักษณ์ไทย ออกไปสู่ต่างประเทศแล้วก็มีการ ดีเบตกันพอสมควรแล้วก็หลังๆมาเนี่ยผู้คนก็ย้อนกลับไปดูว่า สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ท่านได้สร้างประวัติศาสตร์นี้ไว้ นะฮะแล้วก็ทุกวันนี้ก็มีพิพิธภัณฑ์ผ้าไทยอยู่ที่
อืม
วัดพระแก้วพอเดินเข้าไปเนี่ยอยู่ขวามือเข้าไปดูได้
ในใช่ใช่ ใช่
ก็มาย้อนดูมานั่งอ่านเนี่ยเรื่องที่ท่านเขียนบันทึกเอาไว้เนี่ยนะฮะว่า ปีนั้นเนี่ยในปี 2102 เนี่ย ฝรั่งเนี่ยเขียนบทความที่ชื่อว่า สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์นำไทยสไตล์ไปสู่สากลได้อย่างไรคือคนเขาก็ยกย่องแม้กระทั่งว่าเมื่อ
อื ม
4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องราวของแฟชั่นของไทยสไตล์ของสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ย ก็ยังเป็นที่กล่าวขวัญถึงนะฮะเวลาที่ พวกที่ทำ magazine มาเมืองไทยก็แวะไปดูที่พิพิธภัณฑ์ผ้าก็เขียนถึงนะฮะ ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่า ผมก็ไม่ใช่คนที่ชำนาญเรื่องแฟชั่นนะแต่บังเอิญเรา ทำทัวร์เราก็ได้อ่านหนังสืออย่างเล่มนี้งามสมบรมราชินีนาถในนี้ละเอียดยิบ
อืมอืม นี่ไงที่เอาลายไทยปัก
ใช่
เอาลายไทยลงไปแล้วเวลาฝรั่งเวลามองลายไทยเขาไม่ได้มองทั้งชิ้น
ใช่อันเนี้ย
เขาหยิบออกมาชิ้นใดชิ้นหนึ่ง
เนี่ยสวยงาม
เนี่ยชิ้นนี้สวยมาก
ครับ
ชิ้นนี้สวยอืม
แล้วก็เป็นชุดที่แบบว่าคืออันเนี้ยคือการนำเอา เอกลักษณ์ไทยออกไปสู่สากล
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เป็นการผสมผสานที่
เล่มนี้ในพิพิธภัณฑ์ก็
งดงาม
สามารถอ่าใช
มีขาย ใช่ นะฮะแล้วก็อีกเล่มหนึ่งเนี่ยเล่มนี้ไม่น่าจะมีขายแล้วนะผมไปซีล็อกมาจาก
่
หอสมุดนะฮะเพราะว่าท่านก็ส่งบันทึกเอาไว้ นะฮะเป็น
พี่ขอดูเล่มนู้นหน่อยพี่เล่มนี้ควรท่านผู้ชมควรจะต้องหาเวลาเข้าไปดูนะคะ
เล่มนี้ชื่อความทรงจำในการตามเสด็จต่างประเทศทางราชการ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อันนี้เป็นพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระนางเจ้าเองเลยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยก็จะมีท่านก็โหแต่
อืม
คุณอัญชลี
ดูหน้าแรกนะคะหน้าแรกนะท่านผู้ชมฮะ
ผ้าไหม เปียบาแมง
คือเป็นคือคนทำหนังสือเล่มนี้เก่งหน้าแรกเลยคือบาแมง <laughs> ในฉลองพระองค์
ครับ
<laughs> บาแมงสวยจริงๆ
ครับ
แล้วหนังสือเล่มนี้ควรค่าแก่การที่จะเก็บเอาไว้เพราะว่าจะเห็นได้ว่า
ครับ
ฉลองพระองค์ของพระพันปีอะนะคะเป็นฉลองพระองค์ที่ อมตะ
คือ
ให้ดูเวลานี้ก็ยังทันสมัย
คือ พระองค์ท่านเนี่ยเขียนไว้เลยนะว่าเปียบาแมงนั้นเรียบแต่เก๋
อืม
จะไม่แบบคือไม่หวือหวาอลังการแต่ว่าเขาสไตล์เขาเรียบแต่เก๋นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เล่มนี้ ส่วนเล่มนี้ท่านบันทึกถึงเรื่องที่ท่านตามเสด็จเป็นความเห็นส่วนตัวของท่าน
ค่ะ
ต่อพระเจ้าอยู่หัวเวลาที่ตอบคำถาม นักศึกษาในต่างประเทศ
อ๋อ
ต้องดวลกับ
อ่า
นักข่าวที่มีคำถามหนักๆมานึกออกไหม
อ่า อ่า อ่าอ่า
อันเนี้ยสนุกมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงได้บอกว่าเมื่อกาลครั้งหนึ่ง
อ่า
Once upon a time นะฮะ
อ่า
60 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ชุดไทยผ้าไหมไทยลายไทยผ้าพื้นเมืองไทยได้
อืม ดังไกล
ไปสู่ โกอินเตอร์เนี่ย
อืม ใช
ก็เพราะว่างานแบบนี้นะครับอันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังแบบย่อๆนะฮะใครสนใจต้อง
่ ใช่ อย่างอันนี้ให้ดูอันนี้ฉลองพระองค์ชุดกลางวันเวลาท่านเสด็จต่างประเทศเนี่ยเห็นไหมว่านี่คือไหมไทย
ไปค้นอ่าน ครับ
นะคะเอามา match กันดูสิพี่
ฮะ
เขียวน้ำเงิน
เขียวน้ำเงิน
นะเอามา match กันสวยมากและหนังสือเล่มนี้ชอบอย่างตรงที่ว่า เขาจะเอาแบบที่เปียบาแมงเนี่ยสเก็ต เอามาเทียบด้วยว่าที่สเก็ตกับที่ตัดออกมาแล้วที่ใส่ออกมาแล้วเนี่ยฉลองพระองค์ออกมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะ
ครับ ฮะ ครับ
แล้ว ในชุดนี้เนี่ย ที่ปังชอบมากที่สุดก็คือว่าจริงๆแล้วหลายคนน่าจะชอบ ลาย
ผ้าขาวม้า
ใช่ นี่เป็นการใช้ผ้าขาวม้าที่ถูกต้องคือหยิบบางส่วนของผ้าขาวม้ามาแล้วทับข้างในด้วยสีเหลืองใช่ไหมคะแล้วเอาสวมทับกับเดรสสีดำและมีผ้าคาดเอวสีเหลืองและเก๋ไหม
ครับ
เก๋ไหมนะคะคือผ้าขาวม้าเนี่ยเอามาจับวาง
ครับ
ให้ถูกที่ถูกทางจะสวยงามมาก
แล้วก็ชุดที่พระองค์ท่านเนี่ยดีไซน์ไว้เมื่อครั้งนั้นเนี่ยก็กลายมาเป็น ชุดไทย พระราชนิยมแล้วก็กลายมาเป็นชุดที่สุภาพสตรีไทยเนี่ย
ในปัจจุบันนี้ ใส่แต่งงาน
ได้ใช้แต่งมาตลอด นะฮะอันนี้คือเราอาจจะ เป็นเรื่องที่แบบเราควรจะกลับไปยังรากเหง้าตรงนี้บ้าง
ใช่ใน TikTok ตอนนี้นะคะพี่จะมีภาพเนี่ยภาพเหล่านี้ภาพที่สมเด็จพระพันปีท่านเสด็จในต่างแดนแล้วก็ฉลองพระองค์ชุดต่างๆนานานี่ดูฉลองพระองค์ชุดนี้สิเก๋มะ เก๋มะพี่ สีขาว
สีธงชาติเลยเนี่ย
ใช่แล้วธงชาติไทยมาไว้ตรงกลาง ใครบอกว่าธงชาติไทยจะทำอะไรไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมเอาไว้ที่ขั้นกลางเลยนะคะแล้วก็เป็นสีเบจนะแล้วท่านใส่แบบนี่คือสเก็ตออกมา
สเก็ต
อันนี้น่าสนใจมากนี่ ชอบมากเล่มนี้ปองก็มีปองก็ไปดูซื้อแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่น่าดูอย่างยิ่ง คือดูแล้วศึกษาให้รู้ก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์หรือก่อนที่จะลดละเลิกหรือจะแก้ไขหรือจะยกเลิกอะไรก็ตามทีศึกษารากเหง้าของตัวเราเองก่อนนะคะ
นะให้ได้รู้ว่าเมื่อ60 ปีที่แล้วเนี่ย ได้ทำอย่างไรไว้บ้าง
ใช
นะฮะแล้วก็
่
เราก็จะมีความภูมิใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเรานะครับ
ว่าเราไม่แพ้ชาติใดในโลก
พระองค์ท่านเนี่ย พูดเลยว่างานของเปียบาแมงเนี่ยก็คือการทำเสื้อผ้าต่างประเทศซึ่งเราไม่มีความชำนาญ
ค่ะ
ส่วนเสื้อผ้าไทยลายไทยเป็นช่างไทย
ซึ่งเราชำนาญ
ซึ่งเราชำนาญเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านเนี่ย
มันอยู่ในสายเลือดของเรา
ก็เอามาผสมผสานกันนะฮะวันนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบ อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
นี่ไงที่เอาลายไทยมาปัก นี่อะค่ะ เอาลายไทยมาปัก นี่ไง
ครับ
เป็นฉลองพระองค์ท่าน นี่เอาลายไทยมาปักเลยเนี่ยปักละเอียดยิบเลยอ่ะ นะ อันนี้ไปดูของจริงได้นะคะตอนนี้
ครับ วันนี้ก็สั้นๆ
TikTok กำลังโหกำลังฮิตกันมากเลยใน TikTok
คือผมเห็น TikTok
ไม่รู้ใครทำ
คือผมเห็น TikTok แต่มันไม่มีคำอธิบาย
ใช
ก็เลย่มาอธิบาย่สู่กันฟังเล่าสู่กันฟังสนุกสนุกว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงหลักการทำยังไงคือเริ่มต้นตั้งแต่
ใช
ไปค้นคว้าไปถามไถ่ผู้ที่อยู่ต่างประเทศไปดูมเหสีในรัชกาลก่อนๆว่าแต่งกายยังไงนะแล้วก็นำมาผสมผสานกันตอนแรกใช้ผ้าไหมจากทิมทอมสันแต่ต่อมาใช้ผ้าไหมจากชาวบ้าน
อืม
ที่พระองค์ท่านไปส่งเสริมไว้ทั่วประเทศนะแล้วก็จึงคงมีจนถึงปัจจุบันนะ
อืม นี่น่าจะเป็นผ้าไหมชาวบ้านนะเนี่ย
ฮะต้องดูปีด้วยฮะ
องค์เนี้ยนะคะ คือ TikTok ใช้คำว่าทรงพระ fierce <laughs> จริง
<laughs> เฟียสจริง
จริง fierce จริงๆติ๊กบอกว่านี่คือตำนานของควีนสิริกิติ์ที่ทรงพระ fierce เนี่ยชุดเนี้ย TikTok ก็ชม
ครับ
นะคะหลายๆชุดเลย TikTok ชมมากแล้วก็ท่าทางที่ท่านเดินโดยเฉพาะท่า นี่พี่ดูชุดนี้สิ นี่ดูชุดนี้ท่านผู้ชม ให้ดูชุดนี้โอ้โหชุดนี้นี่แบบ คิดดูแต่ยุคนั้นอะ ทันสมัยถึงยุคนี้เลยอะ ยันยุคนี้เลยนะ
ใช่
ยันยุคนี้เลยนะ
ฮะ
อมตะจริงๆ
อันนี้ก็เป็น
คือ อันนี้น่าสนใจมากตอนนี้น่าสนใจมากแล้วเดี๋ยวเราจะมีภาพประกอบให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะเดี๋ยวต้องยืมหนังสือเล่มนี้พี่ไว้
ครับ ไว้ถ่ายได้เลย
ให้น้องๆเขาไว้ใช้ภาพนี่ไงถ้าเป็นชุดไทยเรารู้ใช่ไหมว่าเราจะทำยังไงกับชุดไทยของเราแต่ถ้าเป็นชุดสากลนี่เราอาจจะต้องอาศัยไหว้วานแต่ปัจจุบันนี้เราไม่ต้องอาศัยไหว้วานและปัจจุบันนี้เรารู้ควีนสุทธิดา
อืมฮะ ครับ
ท่านโอ้โห งาม แต่ละแต่ฉลองพระองค์แต่ละชุดของท่านงามซึ่งก็ใช้ผ้าไทย
ก็คือตามรอยของสมเด็จพระพันปีหลวง
ผ้าจากท้องถิ่น ใช่ค่ะนี่เป็น อีก EP หนึ่งท่องโลก TikTok เพื่อไปตามดูว่าในโลก TikTok ทำไมวันนี้ถึงได้มีเรื่องพระพันปีเยอะมาก
สาเหตุที่เรื่องนี้มาอยู่ในท่องโลกก็เพราะว่าผมเนี่ย ไปตามรอยพระองค์ท่านที่โลซาน
ค่ะ
ก็ไปเห็นเรื่องราวที่พระองค์ท่านเนี่ยไปซื้อเสื้อผ้า ที่ร้านในโลซานซึ่งก็เป็นชุดธรรมดานะหลังจากนั้นเราถึงได้มาตามรอยถึง
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์ผ้าไทย
อ๋อ
แล้วก็มาอ่านเรื่องพวกนี้นะเพื่อที่เอาไปเล่าสู่
ค่ะ
คนไทยที่ไปเที่ยวโลซานด้วยกันฟังว่า
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้นะ
ตรงเข้าไปในพระบรมราชวังอยู่ขวามือ
<laughs> ขวามือ
ค่ะเอาละค่ะหมดเวลาของช่วงท่องโลกแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ติดตาม EP ต่อไปวันนี้พี่ตะเกิงกับพี่ปองลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ